วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Blox Fruits นะครับ ผมจะมาเล่นแป๊บเดียวนะครับ ผมต้องไปอ่านหนังสือต่อเรียนนะครับ ซึ่ง ทุกคนยังไม่รู้ว่าผมแจกรหัสนะครับ ออกรหัสก่อน ผมแจกรหัสนะครับ รับรหัส พิมพ์ตามได้เลยนะครับ กดเข้าไป เอา มา มาเล่น Blox Fruits กันครับ Blox Fruits ซึ่งผมเล่นในโทรศัพท์ครับอย่าว่าผมเลย ตอนนี้หนึ่งนาทีนะครับ กำลัง โหลด ดูฮาคิผม ใช้มัน ใช้บนเสียงนะ จะไปสุ่มผลกัน มีสูตรอะไรบ้าง มา คนสุ่ม ห้าครั้ง ห้า มา กระโดดบนหัวกระโดดบนกล่อง ก็ ใช้สกิลดาบตี แล้วก็สุ่ม มา เฮ้ย ไอ้เหี้ยคุณโมจิ คุณโมจิ ทุกคนคุณโมจิ คุณโมจิ มีละเอาเชียงขุด สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ